มื้อนี้เสนอเมนูซุปเห็ดกระด้างใส่บักเขือจ้า เมนูแซ่บๆจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า ขั้นตอนแรกเอาบักเขือที่เราล้างเรียบร้อย เอาก้านออกเรียบร้อยเทลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ใส่เห็ดกระด้างลงไป ตามด้วยปลาทูสองตัวจ้า ต้มให้มันเดือดๆจ้า จากนั้นใส่น้ำปลาร้าลงไป สามทัพพีจ้า ต้มสุกเรียบร้อย ตักเอาเห็ดกระด้างออกมาพักให้มันเย็นก่อนจ้า เราจะได้เอาไปหั่นเนาะจ้ะเนาะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆจ้า แล้วก็ตักบักเขือออกมาพักไว้คือกันจ้า บักเขือก็สิต้มพอดีสุกๆเนาะจ้ะเนาะ เห็ดกระด้างก็จะเป็นเห็ดบดเรานี่ล่ะจ้ะ เห็ดบดที่แบบว่ามันแก่แล้วเราเอามาซุปเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นเรามาแกะปลาทูที่เราต้มจ้า เราพักไว้จนว่าเย็นแล้วเราก็มาแกะเอาก้างออกเนาะจ้ะเนาะ แกะออกจนเบิดเลยจ้า แล้วเอาไปตำจ้า ปลาทูมื้อนี้ก็จะใช้ปลาทูตัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าเราใช้ตัวใหญ่เราก็ใช้ตัวเดียวก็พอ บ่ต้องใส่หลายจ้า เพราะว่าปลาทูมันก็นัวอยู่แล้วจ้า แกะเอาก้างออกให้เบิดเลยเด้อจ้า เวลาเราไปตำ เรากินมันจั่งบ่ติดคอเนาะจ้ะเนาะ ปลาทูก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปจ้า ปลาทูก็จนนัวๆมันๆเนาะจ้ะ อร่อยดีจ้า จากนั้นเอาเห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดบดที่มันแก่แล้วเอามาซอยจ้ะ เราต้มเรียบร้อยพักไว้เย็นๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้ามันร้อนอยู่มันก็สิซอย เราก็มันก็สิร้อนมือเราจ้ะ ก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆจ้า ซอยไปเรื่อยๆเลยจ้า เห็ดกระด้างเอามาซุปแซ่บแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักเมนูนี้แหน่น้อจ้ะ เมนูบ้านๆ เมนูซุปบักเขือใส่เห็ดกระด้างนี่สุดยอดแล้วล่ะจ้า โดนๆสิได้กินเนาะจ้ะ จะได้กินช่วงเห็ดมันออกนี่ล่ะจ้ะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอาหอมมาหั่นเลยจ้ะ มื้อนี้จะใช้ต้นหอม ใช้หอมเปรย์ หอมใบเลื่อยนี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หอมผักชีจ้ะ เอามาหั่นเตรียมไว้เลยจ้า เวลาเราเฮ็ดจะได้เทให้ เทใส่เร็วๆเลยนะจ้ะ บ่ต้องมาหั่นทีหลัง เตรียมเครื่องให้พร้อมเรียบร้อยเลยจ้ะ แล้วก็เอาผักชีมาหั่นจ้า แค่หั่นหอมก็เป็นตาแซ่บแล้วจ้า เอาปลาทูที่เราแกะเรียบร้อยมาตำเลยจ้า ตำให้มันแหลกๆเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นเอาเห็ดกระด้างที่เราหั่นเป็นชิ้นน้อยๆลงมาตำก่อนเลยจ้ะ ตำก่อนมันจะได้นุ่มๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราบักเขือใส่ก่อนมันสิตำ ตำ ตำยากนะจ้ะ ก็เลยต้องเอาเห็ดลงก่อน ตำเรียบร้อยแล้วเอาบักเขือที่เราต้มสุกแล้วจ้ะ ลงมาตำตำตำเลยจ้า ตำให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดจ้ะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายจ้ะ ตามด้วยชูรส น้ำปลานิดนึงจ้ะ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มพร้อมกับบักเขือกับไอ้ปลาทูนะจ้ะ ใส่ประมาณสี่ทัพพี แล้วก็ใส่หอมซอยที่เราซอยเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตำตำตำให้มันเข้ากันเลยจ้า เมื่อกี้นี่ซิมเบิ่งแล้วมันยังจางนิดนึงจ้ะ ก็เลยเพิ่มน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่เข้มข้นที่เราต้มสุกเรียบร้อยเนาะจ้ะ ลงไปนิดนึง มันจะได้นัวๆแซ่บๆเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักเสิร์ฟได้เลยจ้า